สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวชบา ฉันเป็นคนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ ก็น่าจะ1 ปีแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องเล่าอันสุดสยองของฉัน มันเริ่มจากที่ตอนที่ฉันเป็นเด็กใหม่ เพิ่งเข้ามาในโรงเรียนนี้ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องเป็นยังไงไปรับชมกันเลย สวัสดีนะ ฉันเป็นเด็กใหม่
สวัสดีจ้า ยินดีที่ได้รู้จักนะ เราชื่อแก้มนะ
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน เราชื่อชบานะ
สวัสดีจ้านักเรียน วันนี้ได้ข่าวว่ามีเด็กใหม่มา เด็กใหม่เชิญหน้าห้องเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อชบานะ วันนี้เรามาโรงเรียนนะทุกคน เราเป็นเด็กใหม่นะ ช่วยดูแลเราด้วยนะทุกคน
ใช่จ้ะนักเรียน งั้นก็ช่วยดูแลเด็กใหม่ด้วยนะจ๊ะ